นั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาให้พี่เต็มสุขช่วยดูกันหน่อยนึงนะครับ
ครับ
ว่าแต่ละหุ้นมันเป็นอย่างไรนะครับ
ได้ครับ
เริ่มที่ RCL ครับ
ได้ครับผมก็กลุ่มของเรือใช่ไหมครับก็ยังเป็นการเดินหน้าขึ้นมาค่อนข้างจะแรงอยู่นะสัญญาณตัวของ RCL ก็จะเห็นว่าตลาดเขาจะเป็นไงไม่รู้แต่ RCL นี่ขึ้นมาเป็นตัว V เลยนะครับแล้วก็ยกตัวข้ามผ่านขึ้นมาสัญญาณในตอนนี้ถ้าถามว่าควรเข้าไปรับเพิ่มไหมมันดูไม่ค่อยสวยนะคำว่าไม่ค่อยสวยผมคงใช้เครื่องมือที่คุณแสบโชว์อยู่นะครับเอาตัวสำคัญเลยที่เห็นชัดอยู่ว่าการขึ้นต่อน่าจะเริ่มยากขึ้นน่าจะเป็น RSI ที่ลอยขึ้นมาอยู่ในโซนเกิน 70% แล้วแล้วก็เหมือนกับยอดสูงปักหลังการปรับตัวขึ้นมาแถวๆ30 บาทเนี่ย RSI มันดูเตี้ยกว่ารอบที่แล้วนะครับจะยังดีหน่อยที่ว่า MACD เหมือนยังไม่ได้ถอยต่ำ Signal Line ลงมานะภาพในตอนนี้ RSI เตือนในโซนสูงทำท่าจะขึ้นไม่ค่อยไหวซื้อเพิ่มผมไม่ชอบนะในแง่ของทางเทคนิคแล้วก็ Indicator อาจจะรอสัญญาณขายถ้า MACD เริ่มตัด Signal Line ลงมาหรือถ้าจะให้เทียบเคียงกับตัวราคานี่ถ้าหล่นลงมาต่ำกว่าสัก 28.75 ที่เป็น High เดิมเนี่ยผมว่าอาจจะใช้เป็นแนวแบ่งขายทำรอบไว้ก่อนน่าจะเป็นสัญญาณประมาณนั้นนะครับงั้นตอนนี้ในตัวของ RCL ก็ภาพราคา Trending ยังเป็นการปรับตัวขึ้นอยู่อาจจะใช้ trigger ของ High เดิม 28.75 ถ้ายังไม่หลุดอาจจะถือต่อไม่เป็นไรสำหรับคนที่มีนะครับแต่ถ้ายังไม่มีผมว่ามันไม่ค่อยคุ้มเสี่ยงในการเข้าไปเล่นจากสัญญาณเมื่อสักครู่นี้ที่บอกไปต่ำ 28.75 ใช้เป็นแนวขายเอาไว้ก่อนแล้วกันและอาจจะมีการย่อตัวลงมาแนวลึกๆหน่อยมองสัก
ครับ
25.50 บาทบวกลบแถวนั้นนะครับในกรณีที่ถ้าหลุดแนวที่ผมว่า 28.75 ก็มีโอกาสถอยลงมาหาโลระยะสั้นสัก 25.50 บาทบวกลบแถวนั้นในตัวของ RCL ครับ
ครับผมไปที่ WICE ครับ
โอเคได้ครับผม ก็ทรงพวกขนส่งตัวเล็กเห็นหลายตัวเมื่อวานขยับกลับขึ้นมานะครับแล้วก็ภาพของราคาเนี่ยเห็นยังชอบในเรื่องของ
ใช่
volume ที่ accumulate เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับราคาจะมองว่าขึ้นมาเยอะจาก5บาทขึ้นมา6บาทเศษๆแต่ดูทรงแล้วยังพอที่จะมีลุ้นขยับไปได้ต่อก็ยังขอตามน้ำดูอีกสักนิดนึงแล้วกันก็แนวต้านสั้นๆ6.80 บาทมีโอกาสเบรกได้อยู่นะครับถ้าผ่านได้ผมมองสัก 7.4 7.5 เป็นเป้าในระดับถัดไปนะครับแล้วก็กรอบช่วงสั้นๆมีบริเวณสัก6.20 บาทเป็นฐานแนวรับสำคัญนะครับยังไม่ต่ำ 6.2 ผมยังให้น้ำหนักมีโอกาสลุ้นเบรก6.80 บาทเพื่อขึ้นไปหาสัก 7.4 7.5 แถวนั้นนะครับในตัวของ WICE ครับ
ครับผมไปกันต่อที่เมื่อกี้คนถาม Triple I ใช่ไหมน้องแนน
ใช่ค่ะ
Triple I ฮะ
ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่เมื่อวานดีดตัวกลับขึ้นมาแล้วก็ทรงที่สวยคือแท่งเขียวเมื่อวานเหมือนผ่านเส้นกดเล็กๆขึ้นมาได้นะดูแล้วมีโอกาสไปต่อวันนี้เปิดโดดขึ้นมาแต่ยังดูโดนแรงขาย take profit ให้ย่อหรืออ่อนตัวลงมาก็ถ้าเป็นสไตล์ในการ trading ช่วงสั้นการเบรกขึ้นมาเมื่อวานเส้น5วันตอนนี้น่าจะทำหน้าที่เป็น support อยู่นะครับก็แนวรับอยู่สัก 7.85 บาทถ้ายังยืนบนเส้นค่าเฉลี่ย5วันได้ยังน่าจะเป็นสัญญาณเชิงบวกนะน่าจะมีโอกาสปรับตัวขึ้นไปถ้ามอง high ใกล้ๆก็สัก 8.75 แถวนั้นนะครับงั้นตอนนี้ใคร bet เมื่อวานหรือว่ามีติดอยู่เก่ายังขอถือรุ่นต่อไว้ก่อนนะครับในกรณีที่ย่อลงมาก็แนวรับสัก 7.85 แล้วก็ลุ้นกันไปทดสอบไฮใกล้ๆที่ 8.75 บาทครับในตัวของ Triple I ครับผม
ครับผม SJWD ฮะ
โอเคก็หลังจากพักตัวลงมาเหมือนกับเมื่อแรงขายเริ่มเบาลงนะครับลงมาแถวบริเวณสัก 13.50 บาทแล้วก็ sideway ออกโซนด้านข้างด้วย volume ที่เบาๆไปวันนี้ดีดตัวขึ้นมาจะบอกตามกลุ่มก็ได้แล้วกันก็เห็นขนส่งขึ้นมาวันนี้เขาก็ขยับขึ้นมาภาพที่ดูสวยเริ่มยืนบนเส้น5วันได้นะครับแล้วก็ผ่าน high ระยะสั้นตรง 14.20 บาทขึ้นมาก็คิดว่าอาจจะเป็นการขึ้นไปแถวแนวเส้นกดนะภาพหลักของตัว SJWD ยังมองแนวต้านแถว 15 บาทยังน่าจะผ่านได้ยากก็อาจจะรอเป้าแถวนั้นแล้วกันเบี่ยงตัวขึ้นมาแถวโซนดังกล่าวใช้เป็นแนวรอขายไปนะครับแล้วก็โซนแนวรับก็ 14 บาทบวกลบแถวนี้ก็เล่น swing trade เอาสัก 1 บาทที่ว่ารับ 14 ต้านสัก 15 เป็นแนวขายในตัวของ SJWD ครับ
ค่ะ